โอเคผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะผมซึ่งวันนี้ผมเราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะผมซึ่งอยู่ใน map
นะครับเด็กนักเรียน
เทเวนคาเอ็นอันติเมทฮะ
แล้วตอนนี้เราอยู่กลางสะพานตามลุงตู่บอกนะทุกคนแล้วเราก็โดนบึ้มแต่เราไม่ตายกันนะทุกคน ครับ เด็กนักเรียนอยู่กันครบใช่ไหมครับ พี่
อะไร
เอาฝาลงไปซ่อมหน่อย
โอ้ขนาดนี้มึงอย่าซ่อมเหอะ เอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวกูจะลองไปเอารถมาบ้างแล้วเดี๋ยวมึงเอารถไฟไปชนกู ผมบอกเลยรถของผมเนี่ยเป็นรถที่แข็งแรงที่สุดเขาเรียกว่ารถ cargo truck
ที่รถทาโก้ใช่ไหมที่มันแบบ
cargo ทุย หิวข้าวอ่ะอ้าวเฮ้ย ปึ๊บ
สปินไร
อ้า
เรา ผมยังไม่ตายนะทุกคนแต่รถไฟคว่ำเหมือนตายนะทุกคน
มาเราจะลองเอา school bus มาไว้กลางรถไฟกันดูว่า school bus vs รถไฟใครจะโหดกว่ากันนะ ไปละทุกคนโอเคนะผมจังหวะนี้ผมรถไฟมาแล้วนะผมชนตู อ้าว ทำไมกูรอดวะ โอ้
โอ้
กูไม่ตายเพราะรถไฟหรอกไอ้ที่ที่ตายเพราะขับรถ เฮ้ยเอ้ยรถ
โอ้มันชนหน้ารถผมเละเลย
เอาไป จังหวะนี้ ชนตูมตายไหม
พี่รถไฟแม่งโคตรน่ารักเลย
君の虜になってしまえばきっと。
ผมรู้สึกว่ารถไฟคันนี้มันไปข้างหลังนะ
อุ้ย โอ้ย อู้หู แล้วชาตินี้กูจะได้ไป VS รถไฟไหมเนี่ย
เอา
โอเคนะทุกคนเรามาจอดกลางสี่แยกนี่เลยดีกว่ามาดิว่ากูอยากเจอแบบรถไฟเออโทนะอ้าตู้เปล่า
รถนี้
เฮ้ยกูจะลองเข้าไปนั่ง มาเป็นคนขับรถดิเดี๋ยวกูจะเป็นคนนั่ง
ได้เลยไอ้ผู้โดยสารหน้าตูด
ไปเลย
เดี๋ยวนี้นะครับเราจะไปเยี่ยมชมสถานีลุงตู้กันนะครับ
ไม่ใช่ไม่ค่อยมีอ่ะมึงไม่น่ามีไหมครับเอ้ย
พอดีว่า
นอนตาย
พี่ครับวิญญาณผมหลุด
เอ้า
ถ้าไม่ใช่เนี่ยผมอยู่ข้างๆพี่เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ยพี่เนี่ยอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวผมจะขี่รถให้ดู
อ้าว
เดี๋ยวขี่นี่ไงคันเนี้ยเดี๋ยวผมขี่ให้ดู
คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อันนี้
ทุย
มันหนึ่ง
มาดิมาดิ
โคตรสวยเลย
มึงอย่ากดรถไฟมานะ จังหวะนี้นะผมรถไฟมาแล้วอ้าว กูสไลด์ตาย โอ้โหโอ้โหรถไฟมาโอ้โห
ของขวัญวันเกิด Happy Birthday Junior
เป็นวันเกิดที่เหี้ยที่สุดในชีวิตกูเลยนะ เอารถไฟยังเอาเดี๋ยว
อุ๊ย เอารถมาต่อกัน
สุดท้ายกูก็ตายในรถไฟ เอารถมาต่อกันไหมแล้ววางรถไฟ
ก็ใช่ไงผมก็จะเอารถมาต่อกันเนี่ยเพราะมัน
นี่ กูชอบรถนี้มากเลยรถลีมูซีน โอเคนะครับทุกคนมาถึงเวลาแล้วปื้ม เตรียมรถไฟ
อะไร งั้นเดี๋ยวผมจะไปอยู่รถสักคันนะ
ไปดิ
โอเค รถไฟนะ
พร้อมยัง
อะไร ยัง กำลังไปหาที่เหมาะๆที่พร้อมโดนอันนี้อยู่ พร้อมโดนบึ้มอยู่
เอ้ยคุณเบิกกันไปแล้วเอ้า เฮ้ยก็ผ่านแล้วนะก็ถือว่าโอเคแล้วเอ้ากูตายคาบันไดรถไฟ
อะไรบอก
เอ้ยรถไฟ จุดเดียวเวียนรถไฟ อ่ะ กูรอดเฉยเลย
อะไรวะ
ไอ้ตัวอุ้ย
อุ้ยเป็นงูเลยเป็นงูเลย
อะไรวะ อุ้ยเอาชนกันเอง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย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 เอารถไฟชนเอา และไอ้รถไฟที่นี่ยังจะวิ่งต่ออีกนะ
อืม
กูไม่อยากจะพูด ถามจริง ไป เอ้ย อู้ อู้
ผมเสกรถไฟมาแล้ว
ดีเอาไฮบัสกับบิ๊กบัส
พี่ผมอยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วมัน ต้องใช้รถไฟคันนี้คันแรก
อะไร
อันนึงนะพี่อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวพี่หาวิธีกด stop ก่อนเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ไม่ พี่ตาย
ตายอะไรกูยังอยู่กูอยู่คาต้นไม้เนี่ยเหมือนแบบเหมือน <laughs> มึงต้องมาเห็นสภาพนี้ไหม แสบ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้
บ้าแก มึงเข้าไปเอ้า เลยของจริง
ตอนนี้คุณจะ
เดี๋ยวมึงดูรถไฟมึงดูรถไฟ รถไฟสปีดไล่เราปื้มปื้มมึงมาสเปา เห็นไหมเห็นไหม
ดีดีดี ก็มาเลยครับเหมือนหลอก
ตาย เอา
เนี่ยโอ้
เอา
No, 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 no.
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
นี่มันสนุกกว่าการกระโดดอีกรอบ
อุ้ยเอ้ยโรตี
มันดีกว่า เดี๋ยวผมจะหารถพี่เราไปหารถมาอยู่กัน
มามินิบัส
ผมจะเอารถนี้ก็แล้วกัน
เจอกูหน่อยแล้วเอาโดนปิวเอาโดนตีปิวเลย
วิพิวไกลเลย
รถจี๊ปก็สามารถฆ่าแกได้เหมือนกัน
ก็คงจะไม่ไหวนะเพราะว่าผมบังคับไม่ค่อยถนัด
โอ้โหโอ้โหมีรถมาชน อู้อ้าว
อันนี้ไม่ได้สปีดไลท์เราแล้วอันนี้มันโมโหแล้วพี่
เมื่อกี้เคยปื้มโดนตีปิวเลยเอาตอนนี้บินแล้วเอามันบินแล้ว
โอ้พี่
<laughs> กูจะกำจัดมันยังไงเนี่ย
ก่อน โคตรมังกรดูเงามันดิพี่
โอเคนะผมก็ไม่ได้สำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ bye